เขาเขาเขาไอ้
วันนี้เราจะทำต้มยำ กระดูกหมูใส่เห็ดนี่ค่ะ ต้มน้ำไม่เดือดเลย ใส่ข่าตะไคร้พอพอเดือดปั๊บเอาหมูใส่ ช้อนฟองมันออก
เนี่ยรถรถพระธรรม
แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ ห้ามคนเด็ดขาด
รถพระธรรมรถพระธรรม
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็มีถามให้
แล้วก็ตุ๋นให้เปื่อย เสร็จแล้วก็เอาเห็ดลงไป เห็ดฟางหรือจะเห็ด นางฟ้าก็ได้ค่ะหรือจะเห็ดอะไรก็ได้ที่เราชอบกินเอาลงไปเลย เอาเห็ดลงไปแล้วก็ตุ๋นให้เปื่อยเสร็จแล้วก็ปรุงน้ำปลาน้ำตาลชูรส
เท้าก่อน
ใส่น้ำมะนาวใส่พริก แล้วก็ผักชีต้นหอมใบยี่หร่า นี่ค่ะ เห็ดค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดนางฟ้า
อ๋อ
ตุ๋นปิดฝาไปเลยค่ะ ตุ๋นไปเลยสัก ครึ่งชั่วโมง
แดงเขียว